โอเค ไปจับเวนอมกัน
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่นั่น
จับฉันได้ได้สิจ้า
ฉันว่านะ มันขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวก่อน ไข่รังเนี่ยมันอยู่ข้างบน
อ้าวถึงใครเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเก็บเอง
ฉันรู้วิธีที่จะขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย รอก่อนนะ เฮ้อ โอ้โอ้อ้าวโอ้ย
เจ็บตัวหรือเปล่า
โยนฉันให้หน่อยสิ
ฉันโยนให้นี่แน่
จับได้แล้ว
ฉันรับได้แล้ว
อ้าวสวยแล้วหนีดีกว่า
อเวนเจอร์ช่วยชีวิตนี้อีกครั้ง
ใช่แล้วล่ะ